จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมวิวกันตรงนี้ นี่ครับ จุดประชาสัมพันธ์ โอ้เขามีอะไรเนี่ย ให้แบบว่าซื้อตรงซื้อตั๋วนะฮะ เยอะหมดเลย งงกันหมดเลยฮะ เยอะมาก พามาพรีวิวให้ดู จุดนี้ที่เป็นคนก็มาซื้อตรงนี้เลย จุดนั่งรอของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เขาซื้อตั๋ว มีร้านกาแฟด้วยนะ มีทั้งสองร้านเลยครับ หรือจะเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีฮะ ร้านอาหารยังมีเลย โอ้โห เป็นศูนย์อาหารเลยดีกว่า เรียกได้ว่าการรอของคุณเนี่ยไม่เบื่อแน่นอน ข้างหน้านี้ก็น่าจะเป็นจุดที่เขาเก็บตั๋วแล้วครับ เราน่าจะมาได้แค่นี้เพราะว่าเราไม่มีตั๋วครับ ซ้ายก็สมุยนะ ขวาก็พังงาน เรียกเอาเลย ก็เป็นจุดขึ้นลงเรือเฟอร์รี่ที่ ดูดีทันสมัยเลยนะครับ โอ้นี่ ตรงนี้ตาราง ให้ดูตารางกันสักหน่อยเผื่อใครจะมาก็ capture หน้าจอกันไว้นะครับ